อ่านว่าอะไร
ดูงู
หืม
ดูงู
เออ ดูงู ฮะ แล้วอะไร ถูหูเหรอ
ถูหู โอ้ ไม่ใช่ มีผี
นี่ไงปู่นะ หวัดดีปู่ยัง
ปู่ สวัสดีครับ
นี่อะไร อ่านว่า
ถูหู
ถูหู ถูหู แล้วนี่อ่านว่า
ตีงู
อ๋อ นี่ครูให้เขียนตัวนี้ เถิบมาหน่อย เขียนตัวไอ้งูอะ มาตรงนี้ ลบออกหน่อย ตีก็ใส่ตัวเต็มๆ หน่อย ต่อเต่าอะ ให้เต็มบรรทัดเลย นี่เหมือนปูอย่างเงี้ย เห็นไหม เอ็งเอาเขียนให้มันเต็มบรรทัดไง เออ นี่เห็นไหมเนี่ย เหมือนดูดีเนี่ย เอาให้มันเต็มบรรทัดเลย เอาให้มันเต็มบรรทัด ลบ เขียนให้มันเต็มตัวใหญ่ๆ เขียนไปเลย บรรทัดมีเยอะแยะ เอาลบให้สะอาดหน่อย เอา ให้มันเต็มบรรทัด ไม่ต้องรีบ
ไม่เท่า
ตีงู อย่างนี้วะ เถิบมาหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ ตีงู ไม่ใช่
ลุงมี
ลุงมีไม้
ลุงมี
ลุงมี
ลุงมีแก เลี้ยงม้า
เลี้ยงม้า
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้สระอือ ม้าดื้อ
ม้าดื้อ
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
กระบือ
กระบือ
เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
แต่กระบือฝึกปรือดี
แต่กับปรือ
แต่กระบือ
แต่กระบือ
ฝึก
ฝึก
ปรือดี ปรือดี
กระตรือใช่ไหม
แต่กระบือ
แต่กระบือฝึก
ฝึกปรือ ปรือดี ปรือ
ปรือดี
เออ เอาใหม่ แต่กระบือฝึกปรือดี
แต่กระบือฝึกปรือดี
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
ลุงมาค่อยพาที
ลุงมาค่อยพาที
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
เอา
ไหน
ไหน ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
อ่านแล้วชี้ด้วยเลย เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
แต่กระบือ
แต่กระบือ
ฝึกปรือดี
ปรือดี
ชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเขาล่ำลือ
เขาเล่าลือ
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ว่าม้าดื้อ
ว่าเล่า
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ว่าม้าดื้อ ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
เพราะถูกตี
ลุงมาค่อยพาที
ลุงมาค่อยพาที
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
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 อ่ะ ลองดิ คนเดียวดิ ได้ไหม
ไม่ได้
เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่
เอาทีละคำ ทีละคำ
สอง ลุง ลุงมีม้า
ลุงมีแกเลี้ยง
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ส่วนลุงมา
ส่วนลุงมา
เลี้ยง
กระบือ
เจ้าม้า
เจ้าม้า
นั้นแสนดื้อ
นั้นแสนดื้อ
ให้ชี้ด้วย อันไหนอ่านไม่ออก แต่
แต่
กระบือ
แต่กระบือฝึก
ฝึก
ดี
ปรือดี แต่
แต่กระบือฝึกปรือดี
ปรือ ปรือ
ปรือแล้ว
เออ ชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาล่ำลือ
เล่า เล่า
ชาวบ้านเขาล่ำ
เล่า
ชาวบ้าน
เขาเล่า เออ เล่าลือ
เล่าลือ
อ่ะ ว่า
ว่า
ม้า
ม้า
ดื้อ
ดื้อ
เพราะ
ถูกตี
เพราะถูกตี ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
แกะ
ลุงมา
ลุงมาดุ
ลุงมาค่อยพาที
ลุงมาค่อยพาที
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
แต่ลุงมี
<laughs> ได้ไหม
แต่ลุงดีดุเช้าเย็น
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
รู้แล้ว
ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้หรอก
ถูกแล้ว